TOYOTA MAJESTY 2.8 พรีเมียม ดอกเบี้ย 1.99 1.99
1.99
ไม่มีใครให้ดอกเบี้ยถูกกว่าผมแน่นอนนะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตั้มวิสาโตคานะครับวันนี้ตั้มอยู่กับรถเข้าใหม่1คันที่เป็น rare item อยู่นะครับตอนนี้นะครับรถที่ศูนย์ไม่มีนะครับคือ TOYOTA MAJESTY 2.8 ตัวพรีเมียมเป็นปี 2019-2020 ที่ผมบอกเป็น rare item คือมันไม่มีขายแล้วก่อนที่เราจะไปดูแคมเปญเราไปดูโครงสร้างรถกันก่อนครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยครับดูนะครับติ๊กเกอร์นะฮะมกติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ สันลอนนะยางพลาสติกยังอยู่นะครับเห็นไหมทั้ง4จุด นะฝาน็อตนี่ครับคือฝาน็อตไม่มีขยับ นะยังไม่มีการทำสีนะครับยังสีเดิมๆทั้งคันนะครับผมเนี่ยแก้มด้านในเห็นไหมครับคานก็ไม่มีขยับเห็นไหมฮะยังรอยซีลอะไรยังอยู่ครบตัวนี้เป็นเครื่อง4สูบนะครับ163แรงม้าซึ่งแรงพอตัวเลยนะครับผมแก้มด้านนี้ไม่มีการถอดนะฮะยังอยู่ปกติข้างในยังอยู่ปกติเห็นไหมไม่มีขยับไฟเป็น LED นะครับผมนะรูปร่างโฉบเฉี่ยวเลยนะครับผมส่วนด้านนี้นะครับเป็นกล้อง360องศามองข้างหน้ารถนะครับผมเนี่ยเห็นไหมกระจกก็จะมี360องศาเหมือนกันนะมองข้างมาพร้อมแม็ก17นะครับยางปี2022ไม่มีการทำสีเลยนะครับผมดูเป็นอาร์ตนะครับผมส่วนด้านข้างเนี่ยแผ่นเพจที่เราต้องดูนะครับประตูนะครับ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า นี่คือเข้ามาใหม่ๆเลยนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเม็ดอาร์ตรอยเชื่อมเลยเงี้ยยังอยู่ความปกติเห็นไหมรางนะครับผมดูนะครับ เห็นไหมไม่มีการแกะออกมานะครับผมเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่ครบ ยังอยู่ ลานล่างนะครับผม เนี่ยเห็นไหมประตูไม่มีการถอดก็จะมีบ่งบอกมาคือเป็น TOYOTA MAJESTY นะครับผมไฟท้ายก็เป็น LED นะครับผมท้ายค่อนข้างกว้างนะครับผมก็เหมือนกับพวกเวลไฟเอาผ่านทั่วๆไปเบาะก็พับเบาะได้เหมือน Fortuner ปกติ นะหรือถ้ามีคนขึ้นที่นั่งไม่พอ4ที่นั่งแล้วไม่พออยากได้เพิ่มอีกสัก3คน เราเปิดเบาะเลยครับเป่าเดินทางวางได้เลยนะครับกี่ชั้นก็วางกันไป นะมีแอร์ครบทุกตัวนะครับผมตัว R ตัว L เดิมๆจริงๆนะครับนี่คือเดิมจริงๆเห็นไหมสองฝั่งต้องเหมือนกันนะถ้าเราตัวไม่ถึงเราก็ดึงเชือกลงมาหน่อย นะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังเห็นไหมครับ ของฝาก็เหมือนกันเห็นไหมฮะ แน่นมากครับเพราะเขาไม่เคยถอดเลยเพราะว่าเป็นเดิมๆจริงๆเห็นไหมครับเม็ดอาร์ตจะสวยๆเรียงตัวแบบนี้เลยนะครับรางตรงนี้ก็ยังความเดิมอยู่นะครับเห็นไหมดูน็อตนะครับรางนะครับ ยังอยู่ความคงเดิมอยู่ปกตินะครับผมพอเรานั่ง นะเราปรับเนี่ยครับ นอนได้เลยถ้าเราไปไกลๆล่ะ แน่เขามีตัวนี้ นะอยู่ด้านนี้ เพียงกดเข้าไปนะปุ่มสีส้มจะขึ้นนะครับเขาก็จะมีเบาะนวดให้เราเหมือนเราไปห้างครับสบายเลยนวดหลังแม่ อยากนั่งนานๆจังเลย เป็นฟอกอากาศหมดแล้วนะครับแอร์เวลาเราอ่านหนังสือเรากดได้ครับเนี่ยไฟอ่านหนังสือไฟส่งลงมาพรีเมียมกับตัวแกนนะครับที่จะมีเป็นพวงมาลัยลายไม้แบบนี้นะครับถ้าเป็นตัว standard ก็คือจะเป็นพวงมาลัยหนังธรรมดานะครับผมเปิดปิดประตูนะครับควบคุมไว้เพื่อเวลามีผู้ใหญ่อยากลง หรือไม่ให้อยากให้เด็กไปยุ่งนะครับเราก็จะปลดหรือล็อกตัวนี้ไว้ เวลาเราจะถอยเขาจะมีกล้องบอกมุมแคบมุมกว้างนะครับ360 องศา เดี๋ยวเราไปลองสมรรถนะในการขับขี่ของเขาดูนะครับว่า Majesty 2.8 ตัวพรีเมียมตัวนี้ขับขี่เป็นยังไงครับผมไป วันนี้ผมจะลองไม่ขับบ้าง ผมจะลองมันเป็นผู้นั่งดูนะครับ จากที่ผมนั่งแล้วเนี่ยเห็นไหม สรีระหรือนั่งเนี่ยกระชับมากเลยครับ แดดเข้าไม่ครับปิดม่านหน่อย มันไม่ขรุขระนะครับ หรือไม่เรียกไม่ขรุขระสิมันเรียกมันไม่สะเทือนอ่ะ มันนั่งแล้วมันสบายครับผมในการขับขี่ นะคนนั่งก็สบาย คนขับก็สบาย นะ แล้วขับระยะไกลๆไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ผมว่ามันตอบโจทย์ได้ดี นะเนี่ยเบาะอย่างนวดผมรู้สึกแบบโอ้ ได้ feel มากเลยครับ นะเผลอๆว่าก่อนจะไปถึงที่ทำงานได้ผ่อนคลายสักชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีนะครับ คือใครมองหาผมบอกได้เลยคันนี้น่าใช้ นะครับ แล้วที่สำคัญ ผมให้ที่เด็ดเลยนะครับ ที่ไม่มีผมให้แคมเปญไปเลยนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ 1.99 นี่ผมให้ไม่มีใครให้ดอกเบี้ยถูกกว่าผมแน่นอนนะ 1.99 ตั้มดูแล้วนะครับรถสวยนะครับ คือรับประกันได้นะครับ เรามีรับประกันหลังการขายนะครับ 2 ปีหรือ 20,000 กิโล วิสารออโต้คาร์ขายเพียง 1,999,000 บาท และที่สำคัญนะครับ เรายังมีแคมเปญดีๆนะครับ เพียงท่านมีบัตรวีซ่าหรือมาสเตอร์อยู่นะครับ แล้วลูกค้าที่มีเครดิตไม่ว่าจะเป็นเครดิตบ้านรถไม่ต้องใช้เอกสารนะครับ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ถ้าไม่พลาดคลิปต่อไปนะ ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้เราด้วย ถ้าต้องการโทรด่วนโทร 081 133 1221 หรือด่วนกว่านั้นคือ 091 120 2384 confirm